หุ้นกู้ที่ออกใหม่เนี่ยนะคะจะทะลุ1ล้านล้านบาทเป็นปีที่3และมีโอกาสสำหรับปีนี้ที่จะแตะ 1.2 ล้านล้านบาทในจำนวนนี้เนี่ยเป็นการออกหุ้นกู้ทดแทนรุ่นที่ครบกำหนดอายุ
ถ้าตัดสินใจลงหุ้นกู้ดีๆผลตอบแทนที่มีหลังหักค่าใช้จ่ายจะเทียบเท่ากับบริษัทจำกัดมหาชนที่สามารถทำกำไรเลย
อาควานี่เตรียมเสนอขายประมาณสักพันล้านบาทอายุหุ้นกู้2ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5.75 ก็จ่ายดอกเบี้ยทุก3เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เลยนิดนึงพี่โอ
นั่นว่าสูงแล้วนะไอ้นี่สูงอีก MQDC รอบนี้ 7,000 ล้าน
มีหุ้นกู้2ชุดชุดหนึ่งอายุ2ปีดอก 6.75
หุ้นกู้ชุดที่2อายุ2 ปี 11 เดือน
2 ปี 11 เดือน29วันดอกเบี้ย 7.1%
คนมีสตุ้งสตังไปหาเงินมาต่อเงินน่ะ มันยากเย็นแสนเข็ญเต็มที จะเอาเงินไปฝากเขา ดอกเบี้ยในปัจจุบันของเรามันไม่เต็มบาท มีล้าน นะครับได้ไม่ถึง500ได้ไม่ถึงพัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะทำกันอย่างไรล่ะ มาดูนี่ คือการออกหุ้นกู้ ของบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทั้งในส่วนที่ได้รับการจัดอันดับเครดิต และในส่วนที่ ไม่ต้องจัดอันดับเครดิต แต่ มีแนวโน้มให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น
ค่ะแล้วก็ปีนี้ถือว่าโหเยอะมากพี่โอเพราะว่าสมาคมตราสารหนี้ไทยก็บอกว่าหุ้นกู้ที่ออกใหม่เนี่ยนะคะจะทะลุ1ล้านล้านบาทเป็นปีที่3และมีโอกาสสำหรับปีนี้ที่จะแตะ 1.2 ล้านล้านบาทพี่โอ
ครับ
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นการออกหุ้นกู้ทดแทนรุ่นที่ ครบกำหนดอายุ
รีไฟแนนซ์โดยการออกหุ้นกู้ใหม่เพื่อเอาเงินมาใช้ของเดิมแล้วเอาไปบริหารจัดการเพิ่มเติม
ใช่ มาจ่ายหุ้นกู้เดิม พี่โอรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่
700,000 กว่าล้าน
<laughs>
<laughs> มันเห็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
มันเห็นอะไรอยู่นะ
ผมบอกให้ถ้าตัดสินใจลงหุ้นกู้ดีๆ ผลตอบแทนที่มีหลังหักค่าใช้จ่ายจะเทียบเท่ากับบริษัทจำกัดมหาชนที่สามารถทำกำไรเลย
ถูกต้องถูกต้องต้องคัดต้องคัด
ต้องคัดดีๆ
ต้องคัด มาดู
มาดูที่ไหนบ้างตอนนี้จะทยอยออกกันเท่าไหร่นะเธอบอก
เอา ประมาณสักปีนี้นะ ถ้าให้กับประเมินนะ 1.2 ล้านล้าน
ในจำนวนนั้นออกเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้เดิม
700,000 กว่า
และดอกเบี้ย ที่บริษัทจำกัดมหาชน ให้ผลตอบแทนจากตราสารหนี้ หุ้นกู้ให้กันเท่าไหร่ใครอัตราอะไรบ้าง
มาดูนะคะเอาอันดับแรกเลยค่ะอาควาพี่โออาควานี่เตรียมเสนอขายประมาณสักพันล้านบาทอายุหุ้นกู้2ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ 5.75
2 ปี
2 ปี
หักภาษีก็เหลือประมาณ 5%
อันนี้เขาจ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนด้วยนะ ตลอดอายุหุ้นกู้เลยนะคะ
ต่อมา
ต่อมาแสนสิริค่ะ
ครับ
หุ้นกู้และหุ้นกู้ดิจิตอลอายุ 4 ปีนะคะ ก็ปรากฏว่าจะมีอยู่ 2 ชุด ดอกเบี้ยประมาณสัก 4% ต่อปี ชุดแรกเสนอขาย1,000 ล้าน ชุดที่ 2 เสนอขาย 2,000 ล้าน
อายุกี่ปีนะ
อายุ 4 ปีพี่โอ 4 ปี
นี่ 4 ปีต่อมาหุ้นกู้
ก็สั้นนะไม่นาน ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะ
ครับ
ก็อันนี้อายุของตราสารหนี้ 10 ปี ดอกเบี้ย 3.9%
เกือบ 4% นะเนี่ย10 ปีเลยเหรอ
ใช่ 10 ปี 10 ปีพี่โอแต่อันนี้ความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่
โอ้โห
AA นะ แล้วก็อันดับความน่าเชื่อถือขององค์กรอยู่ที่ Triple A
แข็งแกร่งพูดง่ายๆแบงค์ไม่เบี้ยว
ใช่
ต่อมา
ยังมี SCG Packaging นะคะอันนี้เสนอขายหุ้นกู้อายุ
ครับ
2 ปี 10 เดือนนะคะ มูลค่าทั้งหมดที่เสนอขายประมาณสัก 5,000 ล้าน ดอกเบี้ยคงที่ 2.8% ชำระดอกเบี้ยทุก 6 เดือน
ไอ้นี่คือ SCG plus ไอ้ Packaging
Packaging นะคะ
ต่อมา
CPO ค่ะ อันนี้
CPO คือ 7-Eleven ครับ
7 ปี
ฮะ
7 ปี
กู้ไอ้ต้องการวงเงินเท่าไหร่
<laughs> นานกันนะ ต้องการเงินทั้งหมดนะคะที่ไปสถาบันจองซื้อขั้นต่ำนี้ในภาพรวมนะพี่โอ
14,000 ล้าน
14,000 ล้าน ใช่
ขายวันที่1ถึงวันที่19สิงหาคม
ดอกเบี้ย 3.65 ถึง 3.8% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือน
ตกใจเมื่อกี้นึกว่า 6% 3.65 ถึง
<laughs> ขอไป
3.68 อันนี้ 7 ปี
3.8 3.8 3.8 นะคะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดิ์อันนี้ก็ขายอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่อันนี้ 3 ปีอายุ
ครับ
อัตราดอกเบี้ย 3.7 ถึง 3.9% ต่อปี นะคะมูลค่าตอนนี้ยังไม่ระบุนะคะแล้วก็มีอีกเยอะเลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
อ่ะไล่ดูสิ
TPI Poline Power นะคะ อันนี้ 5 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.1 นะคะไทยโพลีคอนนะคะ 2 ปี 7 เดือน อัตราดอกเบี้ย 5.25 สูงค่ะสูง
โอ้โหสูง
แล้วก็มี True นะคะ อันนี้เขาโห3ชุดเลยพี่โอ มี 3 ปี 3 เดือน 4 ปี 5 ปีนะคะ ส่วนอัตราดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยรอบุ๊กบิวอยู่
ยังไม่ประกาศนะคะ ยังมี
ต่อไป
น้ำตาลบุรีรัมย์อันนี้อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 5.6 นะคะ
โอ้สูงอยู่
สูงเหมือนกันนะคะ มีเมืองไทยแคปิตอลอันนี้ 2 ชุดนะคะ2
ครับ
ปีกับ 3 ปี
ครับ
อัตราดอกเบี้ย 3.5 กับ 3.8% ต่อปีตามลำดับ และสุดท้ายนี่เลยสำหรับกัฟนะคะกัฟนี่มี 4 รุ่นนะพี่โอ
โอ้
4 รุ่นเนี่ยคือเป็นดิจิตอล2 รุ่น 4 ปีกับ 7 ปี แล้วก็เป็นหุ้นกู้ปกติที่ขายตามสถาบันต่างๆ
ครับ
อีก 2 ปีอายุ 4 ปีกับ 7 ปีเหมือนกัน อันนี้อัตราดอกเบี้ยรอประกาศนะคะ
นี่ทั้งหมดนี้ดอกเบี้ยสูงสุดที่เธอบอกเท่าไหร่5 จุดเท่าไหร่นะ 5.75
5 จุดเท่าไหร่นะคะ 5.6
นี่ 5.25 นี่
5.75
5.75 เนี่ยคว้า
ใช่สำหรับอาควา 5.75 สูงสุด นะคะอ่ะลองดูเลือกกันนี่เพิ่มนิดนึงพี่โอ
แต่ นั่นว่าสูงแล้วนะ
ค่ะ
ไอ้นี่สูงอีก MQDC
เห็นแล้วตกใจ
MQDC
ค่ะ
รอบนี้
7,000 ล้านพี่โออยากได้ 7,000 ล้าน
7,000 ล้าน
มีหุ้นกู้2ชุด
ครับ
ชุดหนึ่งอายุ2ปี ดอก 6.75
ดอกเอ๋ยดอกเบี้ยเอ๋ยหุ้นกู้ชุดที่2อายุ2 ปี 11 เดือน
2 ปี 11 เดือน29วันดอกเบี้ย 7.1%
เอ๋ย
โอ้โหพี่โอ
เสนอขาย
20 22 25
20 22 25 กรกฎาคมนี้ต้องไปจองนะ
ใช่แต่
เขาว่ารายใหญ่จองหมดเลย
จริงๆนะพี่โอแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ก็เอาไปใช้อะไรเนี่ย
ก็ลงทุนในโครงการ Forestier ชำระเงินกู้ยืมเดิมแล้วก็รวมถึงการลงทุนในโครงการอื่นๆด้วย
หุ้นกู้ตัวนี้มันดีอย่างคือ DTGO
ค้ำประกัน
Corporation ค้ำประกันในการชำระคืนหนี้เต็มจำนวน
ถูกต้องเต็มจำนวน ไม่ต้องกลัว ไหวไหมพี่โอซื้อสักกี่แสนกี่ล้านดีคะ
โอ้โหใครมีสตุ้งสตางค์ MQDC
สูงสุดเลยนะ
คืออสังหาริมทรัพย์
ใช่ 7% น่ะหุ้นกู้ชุดที่2ก็ 7% ชุดแรก 6.75 นะคะ
เอา พอเริ่มมีทางออกในการเอาเงินไปต่อยอด
ค่ะ
แล้วเอาดอกเบี้ยเนี่ยมาหล่อเลี้ยงรายเดือนเขาจ่ายกัน3 เดือนครั้งนะ
ค่ะ ดอกเบี้ยนะได้ทั้งหมด3เดือนครั้งนะคะ
ใครมีเงินเย็นก็
ลองพิจารณา
ลองพิจารณาหาช่องทางแล้วกัน